เภสัชออยคะ
ค่ะ
กินถั่วเหลืองแล้วมีผลกับไทรอยด์จริงไหมคะ
มีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงค่ะถั่วเหลืองไม่ได้มีผลไปทำลายต่อมไทรอยด์ถึงแม้ว่าถั่วเหลืองค่ะเขาจะมีสารที่ชื่อว่ากอยโตรเจนซึ่งตัวนี้จริงๆจะค่อนข้างขัดขวางการดูดซึมไอโอดีนซึ่งไอโอดีนก็สำคัญต่อการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ใช่ไหมคะแต่สารนี้ค่ะก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้ต่อมไทรอยด์เสียหายยิ่งถ้าเราได้รับไอโอดีนเพียงพอจากสารอาหารไม่ว่าจะเป็นเกลือเสริมไอโอดีนหรือว่าอาหารทะเลงานวิจัยเขาบอกมาแล้วค่ะว่าการกินถั่วเหลืองในปริมาณปกติค่ะ หนึ่งถึงสอง เสิร์ฟต่อวันไม่ได้มีผลกระทบกับการทำงานของต่อมไทรอยด์โดยเฉพาะในคนที่ได้รับไอโอดีนที่เพียงพอแต่สำหรับคนที่มีภาวะขาดไอโอดีนค่ะแล้วกินถั่วเหลืองต่อวันมากๆอีกเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการขาดไอโอดีนแล้วก็เสี่ยงในการเป็นภาวะไทรอยด์ต่ำหรือว่าไฮโปไทรอยด์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นไฮโปไทรอยด์หรือว่าภาวะไทรอยด์ทำงานต่ำอยู่แล้วค่ะการกินถั่วเหลืองเนี่ยอาจจะไปขัดขวางการดูดซึมของยาเช่นลีโวไทรอกซีนก็สามารถปรับได้ด้วยการกินยาไทรอยด์ก่อนที่จะกินอาหารเสริมที่เป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองหรือว่าก่อนที่จะกินถั่วเหลืองสักประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะออยขอสรุปให้แบบนี้แล้วกันนะคะถั่วเหลืองกินแล้วมีประโยชน์ไม่ได้มีผลต่อการสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ถ้าเรากินในปริมาณที่เหมาะสมแต่สำหรับคนที่ไทรอยด์ต่ำอยู่แล้วขาดไอโอดีนหรือว่าเป็นไฮโปไทรอยด์แล้วต้องกินยาเลโวไทรอกซีนค่ะก็เว้นช่วงการทานให้ห่างจากถั่วเหลืองสักประมาณสี่ชั่วโมงนะคะพี่ๆคนไหนที่เป็นโรคเกี่ยวกับไทรอยด์และกังวลเรื่องการทานถั่วเหลืองอยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกออยหน่อยค่ะ